เมื่อชีวิตถึงทางตันเนี่ยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามนุษย์ก็จะอยู่กันในสภาพแบบนี้แหละครับ มีความทุกข์มีความสุขปนเปกันไปนะครับใครที่มีความสุขก็ยิ้มรับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นใครที่มีความทุกข์เนี่ยก็จะเสียอกเสียใจนะครับตีโพยตีพายแสดงความไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีคำถามตามมาว่าทำไม ทำไมต้องเผชิญกับอะไรแบบนี้ ในมิติของคนทั่วไปนะครับ จนกระทั่งหลายๆคนเนี่ยก็สิ้นหวังพอสิ้นหวังแล้วเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับ สำนวนหรือคำคมที่ได้มีการพูดถึงเนี่ยว่าคนเราเนี่ยขาดขาดอาหารเนี่ยนะครับก็อาจจะอยู่ได้เป็นสัปดาห์ ขาดน้ำเนี่ยอาจจะอยู่ได้เป็นวันขาดลมหายใจอาจจะอยู่ได้เป็นนาทีแต่ขาดความหวังเนี่ยนะครับแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วนะครับดังนั้น คนเราที่จะถึงทางตันเนี่ยเพราะเขารู้ว่าเขาไม่มีความหวังแต่สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ เราสำหรับผู้ศรัทธาที่ได้ละหมาด หัวใจของเขาได้มีความผูกพันกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความเมตตาเสมอลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าได้สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺนะครับและที่สำคัญพระนามของอัลลอฮฺอัลเราะห์มานอัลเราะฮีมนะครับที่อยู่ในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ที่เราได้อ่านกันในละหมาดเป็นประจำนี่นะครับหากว่าเราได้นับจำนวนพระนามของอัลลอฮ์ที่เราได้เอ่ยถึงในการละหมาดหนึ่งวันเนี่ยจำนวนมากกว่าจำนวนชั่วโมงซะอีกนะครับ อัลเราะห์มานอัลเราะฮีมที่ได้ถูกกล่าวในจำนวนสิบเจ็ดรอกอะห์สำหรับคนที่ได้ละหมาดฟัรดูตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ละหมาดซุบฮีจนกระทั่งถึงละหมาดอิชาเนี่ยนะครับก็สามสิบสี่ครั้งในจำนวนที่เราได้กล่าวถึงพระนามอันสูงส่งอันสวยงามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้พูดย้ำถึงความเมตตานะครับดังนั้นนี่เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยผ่านพ้น เรื่องราวของวิกฤตนะครับหรือว่าบททดสอบชีวิตที่มันกำลังจะถึงทางตันมันจะไม่ตันนะครับเพราะว่าเรานั้นมีทางออกแนวทางที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเป็นทางออกอยู่เสมอนะครับเรื่องของความเห็นของผู้คนที่จะมีการพูดถึงในมิติของบททดสอบอะไรต่างๆเนี่ยก็มันด้วยกับวอนด้วยกับการคิดไปเองนะครับแล้วก็พูดด้วยกับอารมณ์ความต้องการที่อยากจะพูดมันก็พูดไปได้หมดนะครับถ้าคนจะพูดถ้าไม่มีหลักการในการที่จะเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตเนี่ยนะครับจะพูดอะไรนำเสนออะไรสร้างคอนเทนต์ให้คนได้ติดตามมากแค่ไหนเนี่ยนะครับมันก็ทำได้หมดนะครับแต่อัลฮัมดุลิลละห์ บินะอ์มะตินอิสลามเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์นะครับสรรเสริญสดุดีต่อพระองค์นะครับด้วยกับเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ได้ให้มีคัมภีร์อัลกุรอานที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้ทำลายไปก็ได้เพียงแค่ทำลายวัตถุ แต่ในตัวบทหลักการที่อยู่ในหัวใจของเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับทำลายอย่างไรเนี่ยมันก็จะยิ่งแตกออกไปนะครับฝังไปเท่าไหร่มันก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะงอกเงยแล้วก็สร้างร่มเงาให้เกิดขึ้นในสังคมมากไปเท่านั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในวันนี้นะครับหัวข้อที่อยากจะชวนพี่น้องมาพูดคุยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสอนลูกอย่างไรให้รับมือกับบททดสอบเออมันมีการเก็บสถิตินะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะสมาธิสั้นของเด็กในยุคสมัยปัจจุบันที่ อย่าว่าแต่เด็กนะครับผู้ใหญ่อย่างเราๆที่เราได้เติบโตมาผ่านร้อนผ่านหนาวเผชิญกับอะไรมาอย่างมากมายหรือจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุเอ่อเจ็ดสิบอัพนะครับแปดสิบอัพเนี่ยผ่านชีวิตอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะครับ baby boomer ยุคที่อายุมากแล้วนะครับความมั่นคงสูงจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังสูงนะครับ ส่วนยุคถัดๆมาเนี่ยนะครับก็ผ่านโลกมาเยอะนะครับแต่เด็กในยุคใหม่ เด็ก Gen Alpha เด็กที่นับตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงสิบขวบปีนะครับแล้วก็ต่อยอดกันไปสิบขวบปีจนกระทั่งถึงยี่สิบปีเนี่ยนะครับเรื่องของ Gen Z เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาไม่ได้ผ่านโลกมาเหมือนกับคนสมัยก่อนที่เราจะต้องยอมรับนะครับ เรื่องของการดำเนินชีวิตของคนสมัยก่อนที่ slow life นะครับชีวิตอาจจะไม่ต้องเร่งรีบมากนักนะครับอาจจะดำเนินชีวิตแบบเนิบๆเรื่อยๆนะครับเนื่องจากมันไม่มีภาวะความจำเป็นที่จะต้องทำการเร่งรีบอะไรมากนักนะครับเอ่อเรื่องของรถราการจราจรมาจะมาติดเหมือนกับยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็เลยไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งรีบอะไรมากนักนะครับเรื่องของความอดทนในการรอคอยเนี่ยมันก็สูงตามไปด้วยนะครับผมจำได้นะครับในช่วงสมัยเรียนอัลกุรอานเนี่ยนะครับตั้งแต่อยู่ในช่วงระดับอนุบาลอนุบาลสามประถมต้นเนี่ยนะครับก็จะมีครูเนี่ยครูส่วนใหญ่ครูสอนกุรอานเนี่ยไม่ใช่วัยรุ่นนะครับจะเป็นครูผู้ใหญ่ เขาก็จะสอนแบบเนิบๆอาลีฟค่อยๆนะบาเด็กนักเรียนเนี่ยที่จะเป็นแบบเด็กๆอาจจะต้องการความรวดเร็วหน่อยมันก็โดนบังคับด้วยกับครูที่เขาสอนเนิบๆให้อดทนรอคอยอะไรไปพร้อมๆกันด้วยไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ อันนี้ก็เป็นวิถีของคนที่อยู่ในยุคสมัยหนึ่งนะครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย เอาแค่ใครที่เปิดแอปพลิเคชันจะดูวิดีโอเนี่ยจะรับชม White Channel เองนะครับหรือจะเปิดคลิปทาง YouTube ต่างๆเนี่ยแค่เจอไอ้ตัวกลมๆหมุนน่ะ เป็นกันไหมพี่น้องอารมณ์หงุดหงิดแล้วนะครับเอ๊เน็ตมันเป็นอะไรทำไมมันช้าหรือจะไปซื้อของเดี๋ยวนี้แทบจะไม่พกเงินสดกันแล้วนะครับและไปสแกนจ่ายน่าจะช่วงวัน วันพุธที่ผ่านมาช่วงเช้าๆนะครับแอปของธนาคารหนึ่งนะล่มนะครับ หมายถึงสแกนไปแล้วมันก็มันจ่ายตังค์ไม่ได้โอ้เท่านั้นแหละแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกงุ่นง่านความรู้สึกอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มันก็มีความรู้สึกไปด้วยอันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะครับที่ได้ผ่านพ้นช่วงเวลาของการที่จะ ประสบกับความยากลำบากเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆที่มันเป็นความทุกข์ยากเนี่ยนะครับเรายังหงุดหงิดเรายังอดทนไม่ได้กับบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าแต่ก่อนเราอดทนได้นะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกเราก็ร้อนไปด้วยนะครับเนื่องจากสิ่งเร้าเนี่ยมันเข้ามาเยอะ ความสะดวกง่ายดายเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ มันเหมือนจะดีในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรในหนึ่งวันได้มากขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้จักการอดทนที่น้อยลงใครที่มีรถส่วนตัวแล้วจะไปให้นั่งรถสาธารณะเนี่ยนะครับอึดอัดนะครับจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะรอรถ นะกว่าจะโบกรถนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่จะเดินทาง จากเส้นเขาเรียกนะครับเสรีไทยไปตลาดมินแล้วก็จะจะนั่งเรือคลองแสนแสบนะครับที่เป็นเรือไฟฟ้าโอ้โหพี่น้องยืนไปสิรอไปสินะครับอันนี้สำหรับสายชิลๆแบบสบายๆเนี่ยอันนี้อาจจะรอได้แต่กำลังจะบอกกับพี่น้องนะครับว่านี่ผู้ใหญ่นะที่เราเผชิญโลกอะไรกันมาเนี่ยหลายๆประการเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยต้องเอ่อเจอเรื่องของการอดทนการรอคอยเนี่ยเรายังรู้สึกเกิดความยากลำบากในการที่อดทนผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้แล้วเด็กล่ะครับ เด็กที่เขาเพิ่งจะเกิดในยุคสมัยเนี่ย เกิดมาเห็นหน้าจอเนี่ยเขาจิ้มเลยนะครับเขาถูถูไถไถสไลด์ได้เลยนะครับ เนื่องจากเขาเกิดมาในยุคสมัยที่มันเร่งมันเร็วทุกอย่างมันจะได้มาอย่างรวดเร็วเนี่ยมันดีแต่มันก็มีข้อเสียของมันนะครับ ผลลัพธ์ของการอดทนเนี่ยมันก็น้อยลงตามไปด้วยนะครับ สิ่งที่ตามมาคือบททดสอบ ที่มันจะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง จะเป็นเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยนะครับถ้าหากว่าขาดภาวะเรื่องของความอดทนไปเนี่ยเขาก็จะ แสดงออกอย่างที่พี่น้องได้เห็นกันในข่าว ข่าวสารจะเป็นทางช่องทางใดก็ตามนะครับสถิติคนฆ่าตัวตายมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจากการที่เขาไม่สามารถที่จะอดทนแล้วอายุก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงด้วยนะ หมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีอายุมากแล้วฆ่าตัวตายนะครับ ในระดับมัธยมเนี่ยก็มีให้เห็นแล้ว ในการที่เขาเนี่ยไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแปลว่าอะไรครับเขาสิ้นหวัง เขามองว่านั่นคือทางตันและเขาไม่สามารถที่จะไปต่อได้ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประมาทกันไม่ได้นะครับ ภาวะซึมเศร้าจริงๆแล้วโรคเนี่ยเรื่องของสารเคมีในสมองมันอาจจะไม่เท่ากันเนี่ยนะครับมันอาจจะมีมานานแล้วนะครับแต่ปัจจุบันพี่น้องจะเห็นว่าเอะอะก็ซึมเศร้าเอะอะก็ซึมเศร้านะครับภาวะดังกล่าวมีอยู่จริงครับ และมันเป็นความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นผลหลายๆประการไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสุขภาพภายนอกอย่างเดียวนะครับสุขภาพภายในอย่างเดียวนะแต่มันมีปัจจัยภายนอกที่จะมาเร่งเร้านะครับดังนั้นการที่คุณพ่อคุณแม่ได้เลี้ยงลูกได้เลี้ยงดูแลลูกเนี่ยนะครับผ่านหน้าจอเนี่ยเราเองเราเราคงมองไม่เห็นพิษภัยของมันนะครับ หน้าจอสี่เหลี่ยมมันจะไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับเด็กคนหนึ่งล่ะ ที่เขาเองเนี่ยก็อยู่กับมันด้วยความสงบเด็กที่ติดหน้าจอเนี่ยนะครับเด็กติดจอเนี่ยสงบเอาจอให้ปุ๊บเนี่ยสงบเลยนะครับแต่พอขาดจอปุ๊บโอ้โหโวยวายตีโพยตีพายแสดงอากัปกิริยาที่มันก้าวร้าวเนี่ยนะครับมีให้เห็นนะครับจนกระทั่งบางทีเนี่ยต้องไปแอบลักขโมย เด็กนะไปแอบลักโทรศัพท์ไปแอบแอบลักแท็บเล็ตของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับหรือจะเป็นคนอื่นเนี่ยที่แย่ไปกันใหญ่นะครับแล้วก็เอามาเล่นนี่คือติดแล้วนะครับนั่นคือลักษณะของการติดจอแล้วเนี่ยนะครับ เด็กเขายังไม่เคยผ่านชีวิตของการอดทนของผู้ใหญ่มาก่อนดังนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยนะครับที่เราจะต้องรับมือกับเรื่องราวการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับกับหลักการอิสลามเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ เรามีบทบัญญัติหลักคำสอนของอิสลามที่ ผลดีของมันมากมายเหลือเกินนะครับ แต่น้อยคนนักที่จะเอา concept หรือเนื้อหาในการอิบาดะห์นั้นๆเนี่ยมาสู่การดำเนินชีวิตอย่างแท้จริงนะครับ หลักคำสอนของอิสลามมีเรื่องการละหมาดห้าเวลาที่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถรับมือ กับบททดสอบได้นะครับ การละหมาดห้าเวลาเนี่ยก็ต้องอาศัยการอดทนการรอคอยหรือจะเป็นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี้ชัดมาก เด็กที่สามารถถือศีลอดในเดือนรอมฎอนได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเขาผ่านการอดทนผ่านการเข้าค่ายอบรมตลอดหนึ่งเดือนนะที่เขาสามารถกินได้ตามปกติเจออาหารฮาลาลเนี่ยกินได้แต่เขายอมอดเพื่อพระเจ้าเขายอมอดอดเปรี้ยวไว้กินหวานสำนวนภาษาไทยนะครับแต่อดอาหารไว้กินอดอาหารบางช่วงเนี่ยไว้เพิ่มรสชาติของอาหารที่มันมีรสชาติได้ดีขึ้น ลูกผมเองเนี่ยนะครับได้เริ่มฝึกถือศีลอดในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในช่วงที่ละศีลอดในวันแรกๆของเขาเขาบอกว่าน้ำเปล่ายังหวานเลยอาบี <laughs> น้ำเปล่าเนี่ยมันแบบว่าดูไม่น่าจะมีรสชาติโอ้มันหวานมันสดชื่นมากนะครับนั่นคือผลลัพธ์ที่มาจากการอดทนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่จะต้องตระหนักเสมอเนี่ยว่าการศึกษาในวัยเด็กเนี่ยมันจะมีเหมือนสำนวนภาษาอาหรับนะครับว่ากันนักเชอาเลนฮะจัรเสมือนกับการสลักลงไปบนหินเด็กเนี่ยถ้าหากว่าเขาได้รับการปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็กของเขาเนี่ยนะครับให้มีการอดทนการรอคอยนะครับอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนการสลักไปบนหินมันจะอยู่กับเขาเนิ่นนานจะอยู่กับเขาอย่างจะไปจะอยู่ไปกับเขาเนี่ยนะครับอย่างถาวรที่เราเองเนี่ยไม่คาดคิดนะครับว่าผลลัพธ์มันจะออกมาสวยงามประการใดนะครับแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยถ้าหากว่าได้รับการฝึกฝน ให้มีความคุ้นชินในเรื่องหนึ่งเรื่องใดจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องเลวร้ายเนี่ยมันก็มีผลนะครับถ้าเป็นเรื่องดีล่ะมันก็ยิ่งเป็นผลดีที่คนคนหนึ่งควรจะได้รับเช่นเดียวกันนะครับผมเองเนี่ยได้อ่านบทความจริงๆบทความเก่าเก่ามากแล้วนะครับเกี่ยวกับเด็กหญิงที่เขาถูกขนานนามว่าเป็นทูตแห่งมุ้งนะครับ ทูตแห่งมุ้งนะครับแคทเธอรีนนะครับชื่อดังมากนะครับตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะพี่น้องปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผ่านไปทั้งหมด สิบเจ็ด ปีนะตอนปี สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ยเขาอายุประมาณ ห้า ขวบนะพี่น้องนะเป็นเด็กหญิงคนหนึ่งที่ได้ดูสารคดีเกี่ยวกับประเทศแอฟริกานะครับแล้วก็ได้รับข้อมูลมาว่าทุก สามสิบ วินาทีเนี่ยก็จะมีเด็กที่เสียชีวิตจากไข้มาลาเรียหนึ่งคนนะครับที่แอฟริกาเขาก็นับนั่งนับนะครับ นั่งนับหนึ่ง สอง สามจนกระทั่งสามสิบบอกว่าแม่เด็กแอฟริกาตายหนึ่งคนแล้วแม่นับไปอีกปุ๊บเด็กแอฟริกาตายสองคนแล้วแม่เราอยู่ไม่ได้แล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วผมเองเนี่ยอยากจะอยากจะไปนั่งมองนะครับว่าเออคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาได้ปลูกฝังกับน้องแคทเธอรีนอย่างไรนะครับตอนนี้อายุยี่สิบสองได้แล้วนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วนะเพราะว่าเหตุการณ์มันผ่านไปตั้งแต่อายุเก้าขวบเนี่ยนะครับเออตั้งแต่อายุห้าขวบนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจคือเขากลายเป็นทูตแห่งมุ้ง เพราะว่าเขามีความตระหนัก ตระหนักในการเป็นผู้ให้ตระหนักในการเป็นห่วงเป็นใยสังคมว่าไม่ได้เป็นคนแอฟริกาด้วยซ้ำนะครับนะแต่ได้ติดตามสารคดีแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเรามีหัวใจที่มีความเป็นห่วงเป็นใยและเอาจริงๆแล้วเรื่องนี้มันคือธรรมชาติพี่น้องอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของบททดสอบนะครับหนึ่งในการก้าวข้ามบททดสอบคือการยกระดับตัวเองกลายเป็นผู้ที่ช่วยเหลือบททดสอบคนอื่น นะครับเห็นคนอื่นกำลังประสบความเดือดร้อนแล้วก็นำสิ่งดีๆงามๆเนี่ยไปยื่นให้กับเขา ผมเองเนี่ยได้อ่านบทความนี้รู้สึกได้รับประโยชน์มากนะครับแม้ว่ามันไม่มีเนื้อหาว่าคุณพ่อคุณแม่เขามีการปลูกฝังอย่างไรนะแต่มีการส่งเสริมลูกพอลูกได้พูดถึงเรื่องนี้ถ้าเป็นมิติของคุณพ่อคุณแม่ทั่วไปที่ไม่เอาใจใส่ต่อลูกอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเราลูกมันเป็นเรื่องของชาวแอฟริกาเขานะหรือลูกเราอยู่ทวีปอเมริกาเราจะไปช่วยเหลือทวีปแอฟริกาโอ้ยมันคนละประเทศกันลูกคนละทวีปกันลูกมันก็คงปิดความฝันของเด็กณณวันนั้นแล้วก็จบไปแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ยมันก็จบลงแค่นั้นแต่เปล่าคุณแม่เนี่ยให้คำปรึกษาแล้วก็มีการพูดถึงกันคุยกันจนกระทั่งกลายเป็นหมู่บ้านแคทเธอรีนนะครับ นะจนกระทั่งกลายเป็นสมาชิกแคทเธอรีนที่มาช่วยกันในการระดมเนื่องจากเขาได้ลงทุนเขาถามแม่ว่ามุ้งเนี่ยเออเขาถามว่าจะช่วยเหลือชาวแอฟริกายังไงแม่ก็บอกว่าเป็นมุ้งที่จะต้องมีการเอ่อป้องกันในการที่ให้พ้นจากยุงเนี่ยและพี่น้องทราบไหมครับว่าสัตว์ดุร้ายที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกเสมอเนี่ยนะครับคือยุงนะครับ ไม่ใช่พวกสัตว์ดุร้ายในป่าหรือว่าสัตว์ดุร้ายในท้องทะเลเอ่อบนป่าเขาไม่ใช่นะแต่คือยุงนะครับที่มันตัวเล็กๆนี่แหละแต่มันเป็นพาหะในการนำโรคไข้มาลาเรียไข้หวัดไข้เลือดออกเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับที่จะเป็น ปัญหาทางด้านสุขภาพแล้วเรามองไม่เห็นมันเนื่องจากมันตัวเล็กนะครับแล้วมันก็แปลกเนี่ยบินที่อื่นมันไม่ค่อยบินมันบินตรงหูนะครับ มันจริงมันก็บินตรงอื่นด้วยนะแต่เราไม่ได้ยินนะครับเพราะบินตรงหูเราก็จะรู้สึกรำคาญนะครับแม้กระทั่งในสตูดิโอบางทีเนี่ยเวลาจัดรายการก็ต้องแบบขยับคอบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องขอมาพี่น้องถ้าได้เห็นภาพที่มันไม่ค่อยเหมาะสมประเด็นก็คือว่าการการมีส่วนร่วม การปลูกฝังหรือการให้บรรดาเยาวชนของเราเนี่ยนะครับได้อยู่ในสถานะในการที่จะให้การช่วยเหลือกับสังคมเนี่ยมันเป็นโอกาสในการที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ก้าวข้ามความทุกข์ความเศร้าเนื่องจากการได้เห็นคนที่ทุกข์คนที่เศร้ามากกว่าคำสอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สอนกับพวกเราบิฮุบบิลมาซากีนวัดดูนูวิมินฮุมให้รักคนยากคนจนคนขัดสนแล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา แล้วเวลาจะดูเนี่ยนะให้มองบรรดาคนที่เขาต่ำกว่าเราอย่ามองคนที่สูงกว่าเราในมิติดุนยา หมายความว่าเห็นคนที่เขาเอ่อร่ำรวยแล้วเราไปมองเขาเราก็อยากจะเหมือนเขาเนี่ยไหมครับแล้วเราก็จะมามองโอ้ทำไมฉันเนี่ยแย่แบบนี้นี่คือทัศนคติมุมมองที่ท่านนบีได้สอนกับพวกเราเนี่ยเอาไปปลูกฝังกับลูก ให้เขาได้สัมผัสเนี่ยอย่างแคทเธอรีนเองเนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องได้สังเกตแม้ว่าจะไม่มีเรื่องราวของการปลูกฝังเนี่ยนะแต่การเลือกสื่อให้ลูกได้บริโภค การที่เขาได้บริโภคถ้าไปดูสื่อของคนรวยที่อวดรวยกัน กินข้าวมื้อละ สองแสนแปดหมื่น นะหรือการใช้ชีวิตแบบว่าร่ำรวยอู้ฟู่กันเนี่ยนะครับเด็กมันก็อยากจะเป็นแบบนั้นพี่น้องดังนั้นอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่าพ่อแม่เนี่ยก็เป็นเป็นหนึ่งในสีที่แต่งแต้มเติมสีสันให้เด็กที่เปรียบเสมือนผ้าขาวเนี่ยได้มีสีนั้นๆไป ดังนั้นเด็กน้อยวันนั้นครับวันนี้เขากลายเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องจากสังคม ถ้าเป็นมิติของหลักการอิสลามเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการยกย่องจากใครนะครับแต่เราต้องเป็นที่รู้จักนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบททดสอบต่างๆที่มันได้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านลุกมานเนี่ยก็ได้ทำการสอนลูกว่ายาบูนัยโอ้ลูกจ๋าอักิมิสศอลา วะมุรบิลมะอรูฟวัลฮะอานิลมุนกัรวัศบิรอะลามาอะซอบัก พี่น้องดูสิครับสิ่งที่ท่านลุกมานได้ทำการอบรมสอนบุตรหลานเนี่ยถูกเอามาบรรจุในอัลกุรอานเพื่อเป็นการให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยได้อ่าน จะเป็นในการละหมาดจะเป็นในการดำเนินชีวิตทั่วไปและนำไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาด้วย ละหมาดนะลูก สั่งใช้กันในเรื่องดีนะลูกห้ามปรามกันในเรื่องไม่ดีนะลูกและจงอดทนกับสิ่งที่จะมาประสบนะลูกมันเป็นการปลูกฝังที่มันถูกพ่วงไปด้วยกับการอิบาดะห์การสั่งใช้ในเรื่องคุณงามความดีแล้วก็การห้ามปรามกันในเรื่องความชั่วเนี่ยนะครับคือการอดทนกับสิ่งที่มาประสบพบเจอเนี่ยมันต้องไปคู่กัน และบทบทเรียนอย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีนัยยะของการอดทนเนี่ย แฝงอยู่ในนั้นในทุกๆอิบาดะห์เลยการละหมาดก็มีเรื่องของการอดทนการถือศีลอดเนี่ยก็มีเรื่องของการอดทนยิ่งถ้าหากว่าได้พาลูกเนี่ยไปอุมเราะห์ไปฮัจญ์นะครับและไปเห็นบรรยากาศเนี่ยทั้งในมิติของความยากลำบากในการดำเนินชีวิตในพื้นที่ดังกล่าวและมิติของการให้ ที่เขานั้นได้ให้การช่วยเหลือกับสังคมเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาพที่จะทำให้เกิดการปลูกฝังและจะเป็นวิถีแห่งความสุขที่ได้เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับดังนั้นเรื่องราวที่ผมได้นำมาเล่านะครับแล้วก็มาชวนพี่น้องพูดคุยเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปต่อยอด ในบททดสอบที่วันหนึ่งเนี่ยวันนี้เราอาจจะอยู่อย่างสุขสบายอาจจะยังไม่ได้มีความทุกข์ยากความยากลำบากอะไรนะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้บอกไว้แล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันอาจจะมีมิติที่จะต้องถึงทางตันนะ แต่ความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์การอดทนกับบททดสอบอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้มีทางออกเสมอว่ามายะตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยาใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้ทางออกกับเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่บรรยากาศของในครอบครัวเนี่ยมันจะต้องมีการพูดคุยกันมีการปลูกฝังกันเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยเท่าที่จำได้นะครับตั้งแต่ได้เติบโตมาในครอบครัวเนี่ยคุณแม่เป็นคนที่ไม่ชอบเดินทางไปไหนไปเที่ยวไหนมาไหน แล้วเวลาจะชวนท่านออกไปตอนที่เราได้มีกำลังสามารถในการที่จะพาท่านเนี่ยได้ออกไปไหนมาไหนได้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะไม่ค่อยอยากจะไปแต่ผมมีสูตรในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยออกจากบ้านเนื่องจากผู้ใหญ่หลายๆคนติดบ้านและไม่ชอบไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะครับแล้วมานั่งย้อนย้อนอดีตนะครับมานั่งนึกนึกตามกันไปเนี่ยว่าเออการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ได้แค่ความสุขทั่วไปนะแต่สิ่งที่จะทำให้การท่องเที่ยวมีคุณค่ามากกว่าการได้ความสุขของตัวเองแล้วเนี่ยนะเป็นการท่องเที่ยวที่สร้างความสุขให้กับคนอื่นไปด้วยสิ สูตรที่ผมทำให้คุณคุณแม่เนี่ยได้ออกจากบ้านเพื่อที่จะได้เดินทางไปไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวกันเนี่ยนะครับก็คือเอาเรื่องของบุญเนี่ยมาอ้างด้วยอ้างในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าหลอกลวงนะแต่เอามาอ้างเพื่อให้ไปเที่ยวและได้บุญด้วย ไปเนี่ยเนื่องจากตรงนั้นเขามีเด็กกำพร้านะแม่เนื่องจากตรงนั้นเนี่ยเขามีคนยากจนนะแม่เออตรงนั้นเขามีคนยากไร้นะแม่เราไปเยี่ยมเขาดีไหม เราเอาของฮาดียะห์ไปมอบให้กับเขาดีไหมนะเราเอาเรื่องของอาหารเนี่ยไปทำเลี้ยงเด็กกำพร้าในพื้นที่ดังกล่าวดีไหมเอาเสื้อผ้าไปแจกกับคนที่เขาเดือดร้อนดีไหมเออกลับกลายเป็นเป็นสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเขาเห็นด้วยแล้วก็พร้อมในการที่จะไปกับเราด้วยนะแล้วก็ไปอย่างได้บุญด้วย ดังนั้นเวลาได้ไปเห็นกับบททดสอบหลายๆประการเนี่ยนะครับอย่างเด็กยุคใหม่อย่างที่เราได้เกริ่นนำตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับว่าความอดทนเขาน้อย การที่เขาจะต้องเผชิญกับชีวิตเหมือนกับผู้ใหญ่ในอดีตเนี่ยเขาไม่ได้เผชิญหน้าแบบนั้นแล้วเด็กสมัยนี้จะให้ขึ้นรถโดยสารเนี่ยถ้าหากว่าครอบครัวมีฐานะหน่อยมีรถส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับปฏิเสธแล้วไม่ไปแล้วไปก็เป็นคอนเทนต์นะครับไปเพื่อที่จะแบบว่าเอาไปสัมผัสซิมันเป็นแบบไหนอย่างไรแต่ไม่ใช่ชีวิตจริงๆที่เขาจะต้องเผชิญแต่คนที่เขายากจนคนที่เขาลำบากเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกวันนะครับให้เขาได้ไปเห็นให้เขาได้ไปสัมผัสและให้เขาได้เป็นผู้ให้นะครับมันจะทำให้เขาได้เห็นคุณค่า และขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นในยามที่จะต้องประสบกับความยากลำบากบ้างเนี่ยนะครับก็หวังว่าสิ่งต่างๆที่เรานั้นได้อยู่ในสถานะของวัลลอฮุฟีเอานิลอับดิมากานันอับดุฟีเอานิอาคีฮิอัลลอฮ์จะให้การช่วยเหลือกับบ่าวเมื่อบ่าวได้ให้การช่วยเหลือกับคนอื่นเนี่ยจะเป็นกำลังใจในการเผชิญหน้ากับบททดสอบของเขาเช่นเดียวกันนะครับ